ารามต่างๆได้มาที่ประรำพิธีเพื่อเจริญชัยมงคลครับ
ห้องหาอยู่บ้านพุ่นนะ
อ้าว เจ้าน่ะข้อยว่าเจ้าบ่มาเนาะ เอาลูกมาส่งนี่ จ้า
มาถึง
พู้นย่างอยู่พู้นล่ะ
ท่านพระครูตอกไม้มงคลหรือยังครับผม
ข้อยว่าเจ้านอนเนาะข้อยว่า
จะสำเร็จรุ่ร่วงได้ก็เพราะเอาคนญาติโยมทั้งหลายนั่นแหละร่วมกันให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ คุณแม่ปราณีสุกระจ่างก็เริ่มต้นให้พวกเรา 300,000 บาท ก็มีอีกคุณโยมท่านหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะ บริจาคอีก 100,000 บาท คุณแม่สมรใช่ไหม 100,000 บาท ท่านใดจะร่วมบริจาคก็ขอเจริญพรนะ15 ล้าน ยังไกลนะ ในชั่วชีวิตของเราจะเห็นหรือเปล่าก็อยู่ที่ออกตนญาติโยมทั้งหลายนั่นแหละ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ขณะนี้ตัวแทนของเราก็คือคุณแม่ปราณีในฐานะที่เป็น ต้นให้พวกเราทั้งหลายร่วมกัน ประกอบกิจในวันนี้และวันต่อไปวิหารจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะคุณแม่ปราณีเป็นผู้เริ่มต้นให้พวกเรา เราก็สานต่อตรงนี้ให้สำเร็จรุ่ร่วงไปตามที่ท่านเจ้าวาดปรารภ ก็ขอความตนญาติโยมทั้งหลาย พุทธธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่พึ่งทางจิตใจของพวกเรา เราจะมีมงคลเราจะมีชีวิตที่สมบูรณ์ก็เพราะหลักคำสอนแห่งพระพุทธองค์สอนให้พวกเราละชั่วประกอบคุณงามความดีหรือบุญกุศลในทางพุทธศาสนานั่นเอง
อันใดบ้างก่อน
พระพุทธศาสนาจะอยู่
เอา
คู่บ้านเมืองต่อไปก็อยู่ที่ออกตนญาติโยมทั้งหลาย
หันหัวไปทางไหน
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคณะสงฆ์ออกตนญาติโยมก็คือบริษัทสี่นั่นเอง ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เหมือนกับปลวกนั่นแหละคุณโยม ปลวกตัวเล็กๆพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ นั่นแหละความเป็นมงคลจะเกิดขึ้นกับตัวเราพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ก็เพราะออกตนญาติโยมนั่นเองเป็นผู้สานต่อ โดยมีพระสงฆ์เป็นผู้ประกาศ บอกธรรมะกับออกตนญาติโยมทั้งหลาย เมื่อญาติโยมทั้งหลายประพฤติดีประพฤติปฏิบัติชอบตามหลักคำสอนนั่นแหละพระพุทธศาสนาจะอยู่กับพวกเรา ตรงนี้ก็คือตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธะ คุณโยมก็มองว่าโอ้ยอยู่ได้ฝนก็อยู่ได้หนาวร้อนอะไรต่างๆก็ทนได้ทำไมเราจะทนได้เหมือนกับพระองค์ไม่ได้ล่ะ เพราะนั้นให้เราคิดลึกๆเราจะเข้าใจหลักธรรมะ ก็คือความอดทนอดกลั้นนั่นเอง ว่าไงครับทางโน้นเป็นไง เรากำลัง วางจิตท่านพระครู ท่านพระครูเจ้าคณะตำบล เข้าใจดีหรอก วางหรือยัง
วางเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ เต สักยา ตายโย โห หิตยาสุตยมังคะเรอปรันตปันรังเก สีเส ปตวิโปกะเล อภิเส เก สัพพพุทธ
นาเอ้ยมนาพูดว่าไง
นา จติตุนาคาตังสุมังคะ สุ นังสุปโน สุโม โตสสุเย สังพระมจาริสุปตาตินา
สามัคคีหนองแก้วบ้านหนองเหล็ก ทุกท่าน วันนี้ถือว่าเป็นวันฤกษ์งามยามดี สำหรับประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ สร้างวิหารสร้าง โรงธรรม เพื่อที่จะทำเป็นที่ ที่ประดิษฐาน ไม่ว่าจะเป็นรูปเหมือนของพระพุทธเจ้า หรือรูปเหมือนของ หลวงพ่ออดีตท่านเจ้าวาด ซึ่งญาติโยมอย่างคุณแม่เนี่ยมีศรัทธามาก เป็นผู้เรียกว่าเป็นต้นบุญ ที่จะให้เพื่อนๆได้ช่วยกัน บริจาคทรัพย์เขาไม่เปียก เราจะต้องระดมทุนนั่นแหละ บริจาคทุกวันทุกวันก็ได้ คนละ20 บาท30 บาท คนละบาท2 บาท แล้วก็ให้ หอกระจายข่าวประกาศทุกวันทุกวัน เงินไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอก หาจากชาวบ้านหนองเด็กนี่ก็ อุดมสมบูรณ์เพราะว่าอยู่ในเมือง แต่ประกาศดีมีหลายเรื่อง แต่ที่ต้องทำรีบด่วนก็คือ วิหารหรือศาลานี้ มันเป็นน้ำใจของทุกๆคน และก็ได้ประโยชน์ทุกคนด้วย แม้ว่าเราจะยังไม่ล้มหายตายจากไป หรือเราไม่อยู่เป็นมนุษย์ ลูกหลานก็จะเป็นผู้รับทรัพย์มรดก อย่าเห็นว่าไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญ ตรงนี้แหละเป็นจุดศูนย์รวมของคนที่จะมาทำบุญ หาเงิน เรารับประทานอาหารนี่3 มื้อยกเว้นว่าพระ ท่านฉันมื้อเดียวหรือ7 วันฉันครั้งก็ไม่เป็นไร นั่นคือการมีชีวิตอยู่ เช่นเดียวกับบุญเนี่ยถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บมันจะมีก็มีน้อย นอกจากนั้น ไม่ใช่ประโยชน์เฉพาะคนคนเดียว ประโยชน์ทั่วบ้านทั่วเมือง พระสงฆ์มาจากที่ต่างๆก็มาพักที่นี่ และที่ได้บุญมากการสร้างศาลานี่มันปรากฏ เขาจะบอกว่าเราสร้างหรือไม่สร้างไม่เป็นไร คุณโยมแม่นี่เป็นต้นทุนให้แล้ว แล้วก็ยังมีคนหนึ่งบริจาค 200,000 300,000 ไม่ใช่ธรรมดา คนที่ไม่มีศรัทธาจริงๆก็ทำไม่ได้หรอก คนบางคนเนี่ยมีเงินมากกว่าคุณแม่นี้ เป็นหลายสิบล้าน แต่ทำไมเขาทำไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่มีบุญ บุญตัวนี้ก็คือศรัทธานั่นเอง คือศรัทธาเนี่ยประกอบไปด้วยประโยชน์เช่นเห็นว่าหนึ่งถ้าบริจาคแล้วเป็นต้นทุนก็จะช่วยให้วัดมีที่กราบไหว้บูชา ทำให้พระศาสนามีความมั่นคงอีกสิ่งหนึ่ง และก็ทำให้มีการไหว้พระไปคูณ30 2 3 6 คนหนึ่งก็ตกเฉพาะ คนเดียวนี่ก็600 กว่าบาทอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ถ้าไปบริจาค600 บาททีเดียวนี่มันทำยาก นะ ให้บริจาควันละ10 บาทหรือโอ้10 บาทนี่มันน้อยไป อย่าไปอายเวลาเขาประกาศ แม่ดำแม่แดง10 บาท มันก็ได้มาเองนะ ก็สำคัญให้ทำบ่อยๆกันแล้วกัน เมื่อทำบ่อยๆเข้ามันก็จะได้ ถ้าหากว่าเรามีเงิน10 บาท จะไปซื้อไอศกรีมซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ยาก แต่ถ้าเราร่วม ทำเป็นทุนเป็นทุนเป็นทุนหลายวันเนี่ยมันก็ได้ของมันเองเช่นเดียวกับการสร้างวิหารสร้างศาลานี้ ถ้าโยมนึกอย่างที่กล่าวมาเนี่ยสร้างไม่ยากหรอก แต่มันยากอยู่การที่ว่าจะให้หรือไม่ท่านเอง จริงๆ10 บาทถ้ามองดูแล้วมันไม่มากนะ แต่ถ้าให้หลายวันเนี่ยมันจะมากเอง นี่เรียกว่าการสั่งสมบุญการสั่งสมคุณงามความดีก็เหมือนกันนะพยายามทำทุกวันไหว้พระสวดมนต์ไหว้คุณพ่อคุณแม่ไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้พระสงฆ์องค์เณรตักบาตรทุกวันทุกวัน เรานึกว่ามันน้อย แต่ถ้าหากว่ารวมเป็นจำนวนวันจำนวนปีเนี่ยมันมาก ถ้าไปทำทีเดียวเนี่ยทำลำบากเพราะฉะนั้นอย่ากระนั้นเลยขอเชิญชวนพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะ รักษาคุณงามความดีไว้ก็คือการ ชีพธุรกิจระบบเศรษฐกิจก็ตาม ถ้าเราทำต่อเนื่องมันก็จะมีความเป็นใหญ่เป็นโตในสภาวะของมันเอง ขออนุโมทนา ขอบคุณโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ย และก็ญาติโยมท่านทั้งหลายที่มาร่วม เป็นกำลังศรัทธานะ ก็ขออนุโมทนาขอบคุณซึ่ง ได้มีความเห็นความสำคัญในการสร้างเพื่อ จรรโลงพระพุทธศาสนาเป็นสัญลักษณ์เป็นแนวความคิด เป็นหลักฐาน ของความเจริญศรัทธา อนุโมทนาบุญให้ท่านทั้งหลายที่ทำโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ โยมรับพรนะ ถ้าใครมีน้ำกรวดก็กรวดน้ำไม่มีน้ำก็อย่าเดือดร้อนนะโยม ตรายโย สุขี เต กายโกภวะอภิวาทนาสี ลิสเน จังวุ ธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโกตนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโก ตุสัพพันธาทุกขโรคพยา ราโสกาสังสุขังพลังสิริ ยุจวันโหนจโพคัง เท จยสวาสตวาสาจ โยจะเจวเส เตภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตา สานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต กราบพระก่อนนะ
เอากราบพระพร้อมกันเด้อ จะนำอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ครับ พระคุณเจ้านิมนต์ฉันภัตตาหารเพลที่วัดนะครับฉลองศรัทธาคุณญาติโยมวันนี้ก็ขอกราบขอบคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนมุนี เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีที่เมตตาคุณญาติโยมและคณะสงฆ์วัดป่าสามัคคีหนองแก้ว ขอกราบขอบคุณครับผม ครับผม
ชัดชัดเด้อ ชัดไป เอาแล้วเราเนี่ยแม่บ่นี่ คุณแม่ปราณี ตะไคร้มีเสนั่นมาก เอาละบาดนี้เอาบาดนี้แม่รับเอาน้ำเพิ่น ไปบ่รถอยู่ไส
รถยังบ่มาดอกตังอันนี้ล่ะ